สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องสึนามิ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ ดิฉัน นางสาวปิยอนธนาน รับบทเป็นตากล้องและตัดต่อค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลีลดา อุ่นพุษา รับบทเป็นพิธีกรค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธีรพงศ์จุลเทพนะครับ วันนี้รับบทเป็นพิธีกรครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมลชัยหงษ์รับบทเป็นพิธีกรค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิตมุกกรุณานะครับ รับบทเป็นพิธีกรครับ เชิญรับชมรับฟังสาระดีๆจากคลิปนี้เรื่องสึนามิได้แล้วครับ อีกสอง
สาเหตุการเกิดสึนามินะคะ เกิดจากการแผ่นดินไหวในทะเล เกิดการแทนที่อย่างของมวลน้ำอย่างเฉียบพลันนะคะสองเกิดการละลอกคลื่นแผ่กระจายออกไปสามในบริเวณทะเลลึก สึนามิจะมีความเร็วสูงแต่ความสูงคลื่นจะน้อยนะคะ ในบริเวณที่มีน้ำตื้น ความเร็วคลื่นจะลดลง แต่ความสูงคลื่นจะเพิ่มขึ้น เกิดการปะทะชายฝั่งอย่างรุนแรงนะคะห้าเคลื่อนที่ชัดขึ้นฝั่งอาจท่วมลึกเข้าไปในแผ่นดิน เกิดการซัดเข้าไปได้หลายร้อยเมตรค่ะ
กระบวนการเกิดคลื่นสึนามินะครับ เกิดจากการที่มีแผ่นดินไหวใต้ทะเล อันเนื่องมาจากแผ่นเปลือกโลกหรือธรณีภาค มีการเคลื่อนตัวเกิดรอยเลื่อนทำให้เกิดแรงกระเพื่อมอย่างรุนแรง ตรงบริเวณจุดเคลื่อนที่ และแรงกระเพื่อมนี้ถูกถ่ายทอดสู่น้ำทะเลจึงทำให้เกิดคลื่นใต้น้ำ ซึ่งในระยะแรกในทะเลลึก คลื่นจะมีลักษณะความยาวช่วงคลื่นมาก ความสูงของคลื่นน้อยแพร่ออกไปเป็นวงทุกทิศทาง ด้วยความเร็วประมาณ เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อคลื่นดังกล่าวเคลื่อนที่เข้าหาชายฝั่งทะเลที่มีน้ำตื้น จะมีการเปลี่ยนแปลงความยาวช่วงคลื่นลดลง แต่ความสูงของคลื่นจะเพิ่มขึ้น ทำให้มีพลังทำลายล้างสูง
การป้องกันเมื่อเกิดสึนามินะคะ หนึ่ง หากเกิดแผ่นดินไหวขณะอยู่ในพื้นที่ประสบภัยสึนามิควรหมอบลง สอง ควรฟังประกาศต่างๆจากทางการ และคอยสังเกตสัญญาณเตือนภัยธรรมชาติอยู่ตลอดเวลา สาม อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยจนกว่าทางการจะประกาศว่าสถานการณ์คลี่คลายแล้ว สี่ ไม่อพยพไปอยู่ในพื้นที่ที่ไกลเกินความจำเป็น
ไป ไปเลย และผลกระทบด้านสึนามินะครับ ผลกระทบจะแบ่งออกได้เป็น สอง ประเภทนะครับ ก็คือด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ด้านสังคม ด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะทำให้เปลือกแผ่นโลกขยับนะครับ ค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์คลาดเคลื่อนไป แล้วก็จะส่งผลให้สภาพพื้นที่ชายฝั่งทะเลเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับ และสุดท้าย จะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ เช่นสัตว์น้ำบางประเภทเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรือเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นะครับ ต่อมาด้านสังคมนะครับ จะเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน เช่นบ้านเรือนเสียหาย และระบบสาธารณูปโภคถูกทำลายนะครับ แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพของประชาชน เช่น การทำประมงค้าขายบริเวณชายหาดธุรกิจที่พักริมทะเลนะครับ และสุดท้ายจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจการท่องเที่ยว และทำให้นักท่องเที่ยวลดลงนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับความรู้ดีๆเรื่องสึนามิจากกลุ่มของพวกเรา งั้นกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเนี่ย
บ๊ายบาย